สวัสดีค่ะวันนี้ฮาซิมาตามล่าห้า
ก้อย
ไปกันเลย
ตอนนี้ สาวอ้อมกำลัง พาเราไปหากอย ตอนนี้พอหัวงามขนาด
ฟังอ้อมปลาแรดเอิ้นเหรอ แล้วก็อยู่น้ำคุ้ยพุ่นบัว
ไปโยกกันมา
ปลาแรดเอิ้นมึงหั่นนะ
เออ ไปตะกร้อว่าไม่ดูปริญญา มีเสื้อญี่ปุ่นอันมีเสื้อมังเห็น
อืม
เออ
งัดทั้งงัดทั้งงัดแม่ร้องเพลงพร้อมบัว
นี่ยังเป็นตะปู
อืมนี่ห้าตัวนี้
เนาะ
อืม โอ้หน่วยหัวนี่ใหญ่ขนาด
โอ้ มันคือเร็วเลือกแท้
ในตัวนี้ออกแล้วก็ใครได้ง่ายอยู่นี่
อืม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มันมีหม่องเอาเลย
มันบาย
เอาบัดนี้มันก็พากันนิยม
อืม
อืม
หนึ่ง
สอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดามเสียมหั่นละหัก หนึ่ง
อืมตอนนี้งัดแล้ว
สอง สาม
บ่ได้
ซับดูดิ
ต้องซับทางเทิงหุ่น
เบิ่ง
ขุด
พูดทางพี่
ลองเตอร์ลงอีกทีได้บ่
อันเติมเลือกเร็ว อุ้ย เรื่องย่างกายเมื่อกี้นี่เต็มฟิล์มเลย
ดาก แม่นเนาะ
อืม
อันตัวข้าหอมบ่แม่เนาะ
อันนี้
เนาะน้ำเบือมัน
อันนั้น
เออ
แม่นบ่ลูกเนาะ
อันนี้แม่มันเนาะ
อืม ซับ
ยุง
บอกซับเหงาอีกนะเออนั่นก็ตัวเหงามันหันเลย
มีชื่อแม่บอกมันดู
อืม สองเหงานี่ก็ตาหนึ่งก็เหงานี่กำมั่งหนึ่ง
เนาะ
อืมอืมอืม
อืมป่านนี้ อืม
อืม
เสียงดังฟังชัด
ขึ้นมาแล้ว
แต่เดมเต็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 ม
<laughs>
เต็ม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 
อุ้ยอู้แต่เล่มมันนั่นน่ะ
อ๋อ
อู้หน่วยหน้านี้ เมื่อเอามาเบิ่งดูยอม เบิ่งเงานี้พี่น้อง
อูขาวจั๊ว บึงโลด
เอาเบิ่งก็คือเบิ่งดู เอาเสื้อหน้าเบิ่งดู
เตเล็มเตรม
บ้านค่อยมีกอย
มันคือเครื่องมันก็สิเละ
บ้านค่อยมีกอยบ้านเจ้ามีตื้อ
เจ้าบ่สับ
บ้านค่อยมีกอยนะ อือนี่เด้เนาะตัวประกอบของมัน
เนาะ
มึงดูประกอบเข้ามึงดูหั่น
นี่ประกอบแล้วนี่ดิ นี่
ใหญ่เท่าหน้าเลย
นี่ก็หัวคุยอีกตัวนี้
นั่น อุ้ย
อือ
ตอนนี้พ่อใหญ่ออมเริ่มขุดต่อไปแล้ว
เพราะว่าพ่อใจอมเจอ เจอหัวที่ใหญ่มากเลย
อ๋อตัวนี้หัวบักใหญ่ตัวนี้
เออตัวนี้หัวไหน กูละอู
งัดขึ้นมาแล้ว อู้ ตัวนี้
มันยิ่งปานนี้ถึงพอ
กูละอันนี้หัวนุ่งเลยเนาะ ขาวๆหัน
เป็นสักพอมัน
ก็เลยยอมยอขึ้นมาดูบัดนี้
อ๋อ
รู้จักอีกแล้ว
อ๋อ นี่ปานนี้
สิอ่อนคัก
ตัวนี้นะคะได้ประมาณ สามสี่หัวในกะละมังนึง เข้าใจอยู่
เรื่องสิได้อย่างฝากนะ
ต่อไปจ้า อันพวกมันคือมาอยู่นำอันนี้จ้ะ มันไม่อยู่นำกันเนาะกับพวก
กัน
เอาเอาอันไปฝานแล้วไปแช่น้ำจากนี้
สามมื้อใส่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือสามมื้อ
อืม แล้วหลังจากใส่น้ำเกลือแล้วเราก็ ออกมาล้างน้ำ
ตอนนี้ กำลัง บรรยายการทำกอย
อืม
แช่น้ำเกลือไว้สามมื้อแล้วก็ออกมาล้าง
อืม ล้างเช้าแลงเช้าแลง
เอาขุดได้มาทางนั้น โอ้โหให้โซ่ได้เด้อ
พักเบรกโฆษณาห้านาที
เอาฟังไว้ต่างหากเลยเอาไว้คนละเหงา
เดียวกันนะ
เอาออกไป
ตอนนี้งัดแล้วบ่ได้มันติดลิขสิทธิ์เราได้ ช่อง YouTube เราถูกปิดบ่
ถึกคักมีกบจบมองเดียว
ตัวนี้เอา
อืม
เอางัด
เอ๊ะ
เอามันจับบ่ได้มันงาม
เอ๊ะ ชก
ฮะ
มวยกับกอย
บ่มีทางเอาเลยเหรอ
ตอนนี้พ่อใหญ่ออมเมื่อยแล้ว
มีทางสู้ เฮ้ย
บ่มีทางสู้
อืมฮะ
เสี่ยม
นั่นแหละนะอุ๊ยเอาเหยียบหัวกลอยเลยค่ะ
ให้มันมือดักกับคุณ
โอ้เสือหมดกัด
โอ้มันขึ้นแล้ว อืม
โอ้โห หัว หัวนี้ใหญ่ขนาด
จับหมุนด้วยนะ
อืม
ห
หยุด หืยุด
ม
หัวดินร้อยแล้วสมพอ
หยุดหยุด หยุด
ใส่
อู้อู้มันออกมาดูอะ
เลือดออกนี่สิ
มันก็ขวดเอ็มร้อย
ของควายกันเลียดออกนี่ดี
มาแม่
กระแสบว่าบัดนี้
ปูมือเลย ไปขายเศษเหรอ เอาเมียเหรอ
อีเขียวโทรมาตัว แป๊บนึงอีเขียวกูถ่ายรูปคลิปอยู่ อืม โอ
หื
้
ม
หัวใจ หัวใหญ่ขนาดพี่น้อง อืม หัวนี้
คุย หืม
บาท
หืม คุย
อืม
วันนี้ก็ได้กะละมังนึงแล้ว
เอาออกจากกัน
อืม
บ่เอาออกจากกันเอาไว้คนละฟากเดี๋ยวมาซื้อน้ำกันมาอีกเนี่ย
มันอยู่ในกันได้
บ่แม่น
มันอยู่ในกันไว้อย่าไปทุนมัน
โอ้อยู่นำกันน่ะ
อืม
เกิดการเถียงกันเกิดขึ้น
อืม
เงียบขึ้นอีกก็เอาลงเลยสิ
มันพูดสิแบกไปนี่
อืม
อืม
ก็แบกอีกแล้ว
รอยข้างที่จริง
เก็บใส่กระสอบบ่หรอ
เกลียดไปเยอะ
ตอนนี้เราได้ไล่แล้วพี่น้อง สาวอ้อมกำลังเก็บใส่กระสอบไปเมีย
เก็บใส่กระสอบไว้ เอาที่แกนอยู่นะฮั่นสั่น แกนอยู่นั่นก็จะบอกเอาไปไว้สั่นค่ะ
หนักหนัก สองหัวนี่ก็ไปเมียบ่ได้แล้ว หัวนี่ปานนี้ ตัวนี้นะเนาะ
เก็บใส่ที่ใส่กระตานนี่
วันพฤหัสบดีสกตาที่กูตัวนี้น้ำผม
อืม
คุยคุย นางไหลกระตาคู่ โอ้ยมันก็ดินยังซีผมเบื่อนี่
ก็ตั้งให้เบิ่งมือ
โอ้ดบอยมันนักเลย
ตอนนี้เรากำลังถมเงามันไว้เนาะ
มันตายไหม คำตอบคือไม่ตาย
ไปเบรกไปเดแม่มึงก็ได้
โอ้แล้ว
ตายแล้วหัวเลยหัวมัน
ไม่ไหว
มันขึ้นหัวสองหัว
อันนี้แม่อันนี้แม่
มาอู้มาแม่ตัวนี้
อืมไปจะอุ้มไปดอก
ไม้เป็นทางเคลื่อนห้าทางเคลื่อน
โอ้โห เบิ่งแม่สาวอ้อมแข็งแรงมาก เอาเดี๋ยวมีเจ้าแล้วหัวนี่ ตาขาดแล้วพี่น้องหนักหลาย
ตาขา ค่อยหูมันขา
เฮ้ย นะ
ซ้ำเอา
ตอนนี้เรากำลังซิเมียไปเอ็ดโกย คือรถ
พอแล้ว ซอยซอยไปเลย
ตอนนี้ก็เอาเปลือกออกแล้ว
อืม
จอดเดี๋ยวมันกินวิ่งเลย
มึงจะมา
อยู่เทิงเฮือนพุ่นเพิ่นบ่ได้ปะ
มึงอย่ามาเซลฟี่แม่ได้มึงเซลฟี่มันเลย
บ่ยากดอกไป
ยันจะพูดเบอร์แดง
ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
ล้างแล้วก็ขาวจั๊วะ
ไป
ขี่มอไซค์นะตุรกีรถนะตุตุละ
เดี๋ยวมันนั่น
ปื้อ